จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความเหงาทำให้เขากลายเป็นปีศาจ สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง One Hour Photo ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ไซพาริสเขาเป็นชายชราที่ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวมาสอบปากคำที่สถานี ในระหว่างที่รอทนาย เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ได้ถามถึงแรงจูงใจที่ทำให้เขาทำเรื่องที่เลวร้ายพวกนี้ไซเลยเล่าให้ฟังอย่างหมดเปลือกว่าเขาทำงานอยู่ในร้านล้างรูปที่ตั้งอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง และเป็นเวลากว่า 20 ปีที่เขาทำงานอยู่ที่นี่ ด้วยความรักและหลงใหลมัน เขาพิถีพิถันทุกขั้นตอนและล้างรูปออกมาได้สมบูรณ์แบบมากที่สุดจนมีลูกค้าประจำ เช่นคุณนายเฟอร์นานที่ถ่ายรูปแมวของตัวเอง คุณซิล นักประเมินราคาประกัน ภาพส่วนใหญ่ของเขาจึงมีแต่รถที่ถูกเฉี่ยวชน อาเธอร์ คุณพ่อมือใหม่ที่ถ่ายรูปลูกทุกวินาที ซินดี้ แพทย์ศัลยกรรมที่มีแต่รูปคนไข้ทั้งก่อนและหลังผ่าตัด เจมส์ศิลปินฝึกหัดที่มักจะถ่ายภาพแนว 18 บวก แต่ไซก็ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใคร เพราะความลับของลูกค้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด และคนสุดท้ายนีน่ายอกิน เธอเป็นลูกค้าประจำที่มักจะมาที่นี่อยู่บ่อยๆ และทำให้ไซรู้สึกผูกพันกับเจคอบลูกชายของเธอเป็นอย่างมาก เพราะเขาล้างรูปให้กับครอบครัวยอกิน ตั้งแต่ที่เจคอบยังเป็นทารกจนบางครั้งเขาปฏิเสธที่จะรับเงินจากเธอ แต่นีน่าก็ยืนยันที่จะจ่ายและให้ทิปทุกครั้ง ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเจคอบ เขาเลยให้กล้องถ่ายรูปเป็นของขวัญไปฟรีๆหนึ่งอัน และมันก็ทำให้หนุ่มน้อยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่ทั้งสองแม่ลูกจะพากันกลับบ้านไป เมื่อดูผิวเผินแล้วไซเป็นคนยิ้มเก่ง และดูอัธยาศัยดีเป็นอย่างมาก แต่ใครจะรู้ว่าเขาไม่มีญาติพี่น้อง หรือเพื่อนสนิทเลยสักคนไซเติบโตมาจากศูนย์พักพิง ไม่เคยรู้ชื่อพ่อแม่ และไม่มีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาเลย เรียกได้ว่าโดดเดี่ยวอยู่บนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ ส่วนนีน่าเธอเอารูปที่เพิ่งล้างกลับมาที่บ้าน และนั่งดูกับสามีอย่างมีความสุข เขามีชื่อว่าวิลยอกิน เป็น family man ที่มีการงานที่มั่นคง ก่อนที่จะเปิดเจอรูปของไซที่แอบใส่เข้ามาด้วย วิลเลยถามว่าเขาคือใคร นีน่าตอบก็แค่พนักงานล้างรูปที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้น ส่วนไซเขากินอาหารค่ำอย่างเหงาๆ และดูภาพของครอบครัวยอกินที่แอบทำก๊อปปี้ไปด้วย พนักงานเสิร์ฟเลยเข้ามาพูดว่าคุณดูมีความสุขดีนะ ไซเลยส่งรูปพวกนั้นให้เธอดู และโกหกว่านี่คือครอบครัวของเขาเอง ลูกสาวของเขาแต่งงานกับชายที่ perfect และมีหลานชายที่แสนน่ารักอีกต่างหาก บ่งบอกให้รู้ว่าไซมีความผิดปกติบางอย่าง หรือไม่ก็พยายามกลบเกลื่อนปมที่อยู่ในใจ กลับมาที่เจคอบขณะที่เขากำลังจะเข้านอนหนูน้อยก็ได้พูดกับแม่ว่าผมได้ยินพนักงานในห้างพูดกันว่าไซเป็นตัวประหลาดที่ไม่มีใครอยากคบผมรู้สึกสงสารที่เขาต้องอยู่คนเดียวนีน่าเลยพูดปลอบใจว่าไซเขาอาจจะมีครอบครัวและมีคนที่รักรออยู่ที่บ้านอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาเพราะคำพูดของคนอื่นแต่ว่าทั้งหมดมันกลับเป็นความจริงไซอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวและเศร้าอยู่ตลอดเวลาสิ่งเดียวที่พอจะทำให้เขามีความสุขก็คือรูปภาพของครอบครัวยอกินที่เขาแปะเอาไว้ที่ฝาผนังมันมีทุกช่วงเวลาตั้งแต่นีน่าและวิวเจอกันจนเธอตั้งท้องและเลี้ยงเจคอบจนโตทุกโมเมนต์ที่สำคัญไซรับรู้ถึงมันมาโดยตลอดและเขาก็ฝันว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของมันด้วยที่ทำงานไซเขามักจะมีปัญหากับช่างซ่อมอยู่เป็นประจำเพราะสีเครื่องมันเพี้ยนเลยทำให้รูปที่ล้างออกมาดูแปลกๆไปแต่ช่างซ่อมก็บอกว่ามันไร้สาระเพราะมันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นด้วยซ้ำเขาถูกเรียกมาวันละ2 รอบมันเสียเวลาสิ้นดีและผู้จัดการก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนพักกลางวันไซก็นั่งกินข้าวคนเดียวและดูลูกของครอบครัวยอกินไปด้วยเขาจินตนาการว่าถ้าตนเองได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นมันคงจะมีความสุขไม่น้อยเลยทีเดียวก่อนที่ผู้จัดการจะเข้ามาต่อว่าถึงเรื่องที่เขาทะเลาะกับช่างซ่อมต่อหน้าลูกค้าคนอื่นๆไซจึงรีบกล่าวขอโทษและบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกผู้จัดการเลยบอกกับไซว่าตั้งแต่ที่เขาทำงานมาคุณยังไม่เคยลาหยุดเลยทำไมถึงไม่หาวันไปเที่ยวอย่าเครียดกับงานเกินไปนักเลยต่อมาไซก็เดินมาพบกับวิวสามีของนีน่าโดยบังเอิญเขาจึงแนะนำตัวในทันทีว่าตนเองคือคนล้างรูปให้กับครอบครัวเขาและพยายามที่จะตีสนิทด้วยซึ่งวิวก็ดูงงๆเพราะมันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นก่อนที่ไซจะพูดทิ้งท้ายว่าคุณโชคดีที่มีครอบครัวที่น่ารักและมีพร้อมทุกอย่างเมื่อเขาเดินออกมาก็ได้ชนกับเจคอบที่ถือโมเดลหุ่นยนต์มาด้วยเจคอบเลยเล่าให้ไซฟังว่าเขาอยากจะได้ของเล่นชิ้นนี้แต่พ่อไม่ยอมซื้อให้ไซเลยช่วยเอาของเล่นไปเก็บที่ชั้นวางของส่วนวิวก็ได้ตำหนิลูกชายที่เขาไปคุยกับไซที่เป็นคนแปลกหน้าซึ่งมันก็ทำให้ไซรู้สึกเจ็บปวดใจไม่น้อยเลยทีเดียววันต่อมาเขาก็ลาหยุด1วันและนั่งอ่านหนังสือเล่มเดียวกับที่เขาเคยเห็นนีน่าซื้อจากนั้นก็มาเดินซื้อของที่ร้านขายของเก่าและสิ่งแรกที่เขาดูก็คือรูปภาพสมัยสงครามโลกต่อมาไซก็ขับรถมาที่บ้านของครอบครัวยอกินเขาสังเกตการอยู่สักพักจนมั่นใจว่าไม่มีใครอยู่เขาจึงแอบย่องเข้าไปในนั้นก่อนที่จะพบว่าที่ตู้เย็นมันมีภาพของเขาติดอยู่ด้วยซึ่งมันก็ทำให้ไซถึงกับยิ้มออกมาและรู้สึกว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจากนั้นเขาก็สวมเสื้อผ้าของวิวและนั่งดื่มเบียร์ที่ห้องรับแขกอย่างสบายใจ ก่อนที่ครอบครัวยอกินจะพากันกลับมาที่บ้าน พวกเขาทักทายไซเหมือนกับเป็นเรื่องปกติ และเจคอบก็เรียกเขาว่าคุณลุง ก่อนที่ความจริงจะถูกเปิดเผยว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นมันเป็นแค่จินตนาการของเขาเท่านั้น วันต่อมาสาวสวยคนหนึ่งที่ชื่อว่ามายาก็ได้มาที่ลานล้างรูปซึ่งไซก็รู้สึกคุ้นหน้าเธอเป็นอย่างมาก เหมือนกับเคยเจอกันมาก่อน มายาตอบก็คงจะเป็นแบบนั้นเพราะเธอมาซื้อของที่ห้างเป็นประจำ แต่ไซก็มั่นใจว่ามันไม่ใช่แบบนั้น ในตอนเย็นเขาก็ไปดูเจคอบฝึกซ้อมกีฬา และแกล้งทำเป็นว่าบังเอิญผ่านมาพอดี เขาถามกับหนุ่มน้อยว่าวันนี้นายมาคนเดียวหรอ เจคอบตอบผมปั่นจักรยานมา พ่อแม่ไม่ได้มารับ ซึ่งมันก็เข้าทางไซเขาเลยอาสาว่าจะพาไปส่งที่บ้าน และมอบโมเดลหุ่นยนต์ที่เจคอบอยากได้ให้เป็นของขวัญ หนุ่มน้อยจึงกล่าวขอบคุณ แต่เขาก็ปฏิเสธที่จะรับเพราะจำคำที่พ่อสอนได้ พร้อมกับปั่นจักรยานกลับบ้านไป แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ไซรู้สึกดีพอเจคอบเรียกเขาด้วยชื่อ แทนที่จะเรียกว่าคุณแบบทุกครั้งที่ผ่านมา2 วันต่อมาไซก็เห็นนีน่านั่งอยู่ที่ศูนย์อาหารคนเดียว เขาเลยทำทีเข้าไปนั่งใกล้ๆ เหมือนกับเจอกันโดยบังเอิญ เธอจึงทักทายเขาตามมารยาทซึ่งมันก็เข้าทางไซเขาทำเป็นหยิบหนังสือเล่มเดียวกับเธอขึ้นมาอ่าน และมันก็ทำให้นีน่ารู้สึกประหลาดใจ เธอบอกว่าฉันก็อ่านหนังสือเล่มเดียวกัน จากนั้นทั้งสองก็ได้ถามไถ่กันถึงเรื่องต่างๆไซเลยเอารูปแม่ของเขาให้เธอดู และบอกว่าแม่จากไปตั้งแต่ที่ผมยังเป็นเด็ก แต่ความจริงแล้วเขาซื้อรูปนี้มาจากร้านขายของเก่าเมื่อหลายวันก่อน และเมื่อบทสนทนาเริ่มตึงเครียดนีน่าก็ขอตัวไปทำธุระ ในตอนบ่ายผู้จัดการก็เรียกไซมาเข้าพบเพราะคนดูแลสต็อกได้ตรวจเจอว่ามีรูปภาพจำนวนมากได้ถูกเบิกออกไป โดยที่ไม่มีการสั่งซื้อและคนเดียวที่มีหน้าที่ล้างรูปก็คือไซนั่นเอง มันคือรูปภาพที่เขาแอบทำก๊อปปี้ของครอบครัวยอกินไป ไซที่เถียงอะไรไม่ได้เลยโดนผู้จัดการสั่งไล่ออกในทันที หลังจากที่ทำงานอาทิตย์นี้เสร็จ ซึ่งมันก็ทำให้เขาใจสลาย เพราะงานนี้มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขาสามารถเชื่อมต่อกับผู้คนได้ก่อนที่นีน่าจะพาเจคอบมาล้างรูปที่ร้านโดยใช้กล้องที่เขาได้มาเป็นของขวัญ แต่ไซก็ไม่ยิ้มแย้มเหมือนยังเคย เขาเอาแต่ก้มหน้าและตึงเครียดอยู่ตลอด เขาเดินเข้าไปหลังร้านเพื่อเริ่มต้นการล้างรูป นีน่าที่เห็นก็ดูงงๆ แต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไร เมื่อทำเสร็จไซก็นั่งดูรูปที่เจคอบถ่ายด้วยความภาคภูมิใจ แต่เขาก็แอบเสียใจอยู่ไม่น้อยที่จะไม่มีโอกาสได้เห็นมันอีกแล้ว หลังเลิกงานไซก็กลับมาที่บ้านและนึกถึงลูกค้าผู้หญิงที่ชื่อว่ามายา ซึ่งเธอก็คือพี่เลี้ยงในสนามกีฬาที่เจคอบไปฝึกซ้อมนั่นเอง เช้าวันต่อมาไซก็มาที่ร้านไวกว่าปกติ และแอบดูรูปของมายาที่พนักงานใหม่เป็นคนล้าง ปรากฏว่าเธอเป็นชู้กับวิว ทั้งสองถ่ายรูปด้วยกันอย่างหวานซึ้ง และทำให้ไซ รับไม่ได้ทำไมคนที่มีพร้อมทุกอย่างในชีวิตถึงต้องนอกใจภรรยาที่แสนดีอย่างนีน่าด้วยแต่อีกใจก็คิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่เขาไม่ควรเข้าไปยุ่งเมื่อถึงเวลาเลิกงานไซก็ได้บอกลาพนักงานคนอื่นเขาเดินมาที่แผนกเครื่องครัวเพื่อแอบขโมยมีดและออกจากที่ทำงานไปเขาสะกดรอยตามนีน่าที่มารับเจคอบที่โรงเรียนและใช้จังหวะนั้นแอบเอารูปของวิลและมายาไปใส่ไว้ในรถเมื่อนีน่าขับรถกลับบ้านจู่ๆรถของเธอก็เริ่มส่ายจนเกือบที่จะเสียหลักและเป็นเพราะว่าเธอได้เห็นรูปของวิลแล้วนั่นเองจากนั้นวิลก็ตามไปจนถึงที่บ้านและแอบดูอย่างเงียบๆว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่ปรากฏว่านีน่ากลับนิ่งเฉยและทำตัวตามปกติโดยที่ไม่ต่อว่าวิลเลยสักคำซึ่งมันก็ทำให้ไซยิ่งเจ็บปวดใจเพราะเขารู้ว่านีน่าพยายามจะรักษาคำว่าครอบครัวไซจึงกลับมาที่บ้านของตัวเองและยืนดูรูปของครอบครัวยอกินตอนนี้เขาเอาแต่คิดว่าจะทำยังไงเพื่อให้นีน่าหลุดพ้นจากคนเลวๆไปได้ในคืนนั้นไซก็เก็บเอาไปฝันร้ายเขาเห็นว่าดวงตาของตัวเองได้เปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนที่จะสะดุ้งตื่นขึ้นไซจึงไปที่ผนังห้องและเริ่มขูดหน้าของวิลออกจากรูปทั้งหมดที่มีพอภาพจำผู้ชายที่แสนดีมันได้เปลี่ยนไปแล้วจากนั้นไซก็มาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแต่กลับถูกผู้จัดการขับไล่ให้ออกไปไซเลยตอบว่าตอนนี้ผมเป็นลูกค้าที่แวะมาล้างรูปเท่านั้นซึ่งมันก็ทำให้ผู้จัดการไม่สามารถทำอะไรได้ต่อมาไซก็แอบสะกดรอยตามมายาและวิวไปจนถึงโรงแรมที่ทั้งสองแอบนัดเจอกันและเป็นเวลาเดียวกับที่พนักงานล้างรูปได้เอาภาพของไซมาให้ผู้จัดการดูซึ่งมันก็คือภาพลูกสาวของเขาที่ไซตั้งใจจะส่งมาขู่ผู้จัดการจึงโทรแจ้งตำรวจในทันทีและทำให้ไซถูกค้นบ้านซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนถึงกับตะลึงเพราะที่ผนังมันเต็มไปด้วยรูปภาพของครอบครัวยอกินกลับมาที่ไซเขาตามเข้ามาในโรงแรมและจองห้องพักที่อยู่ในชั้นเดียวกันก่อนที่จะใช้สติกเกอร์ปิดช่องตาแมวเอาไว้จากนั้นก็เคาะประตูและทำทีเป็น room service ที่เอาผ้าเช็ดตัวมาให้เมื่อมายาเปิดประตูไซก็ดันเข้ามาอย่างแรงและใช้อาวุธบังคับให้ทั้งสอง และถ่ายภาพเอาไว้ก่อนที่เขาจะทำบางอย่างและกลับมานอนที่ห้องอย่างสบายใจไม่นานนักตำรวจก็มาที่โรงแรมแต่ไซก็รู้ตัวและหนีออกไปได้ทันเวลาตำรวจเลยเข้าไปตรวจในห้องและพบอาวุธที่เขาทิ้งเอาไว้ไซได้หนีออกไปจากทางหนีไฟซึ่งมันก็ทำให้สัญญาณเตือนดังขึ้นและทำให้เขาถูกดักสกัดจับจนโดนจับได้ในที่สุดกลับมาที่ปัจจุบันในตอนที่ไซกำลังถูกสอบปากคำเขาก็พูดกับเจ้าหน้าที่ว่าผมอิจฉาวิวที่มีครอบครัวและมีทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบแต่เขากลับเลือกจะทำแบบนั้นกับคนที่รักถ้าหากเป็นผมจะดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดเพราะความจริงแล้วไซเขาไม่ได้เป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เกิดเขาเคยมีแม่แต่แม่ก็หนีไปเพราะทนพฤติกรรมของพ่อที่ชอบทารุณต่อไปไม่ไหวความซวยจึงตกมาอยู่ที่ไซ จนกระทั่งวันหนึ่งที่พ่อของเขาถูกจับไซจึงถูกส่งตัวไปยังศูนย์พักพิงและเติบโตมาจากที่นั่นโลกใบนี้มันช่างไม่ยุติธรรมกับผมเลยสายสืบที่ได้ฟังก็รู้สึกเห็นใจเขามากขึ้นจากนั้นไซก็เอารูปที่เขาถ่ายในโรงแรมมาให้ดูปรากฏว่ามันไม่มีภาพของมายาและวิวเลยแต่เป็นภาพของใช้ทั่วๆไปที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยสักนิดทำเอาเจ้าหน้าที่ถึงกับประหลาดใจและถามว่าคุณทำไปเพื่ออะไรไซตอบรูปภาพมันมีเอาไว้เก็บความทรงจำดีๆเขาแค่อยากจะสั่งสอนวิวที่นอกใจนีน่าภรรยาที่แสนดีก็เท่านั้นส่วนวิวตำรวจได้พาเขามาส่งที่บ้านและได้พบกับนีน่าที่รู้ทุกอย่างแล้ววิวจะจำบทเรียนนี้ไปทั้งชีวิตหรือเขาจะทำผิดซ้ำเป็นครั้งที่สองก็ไม่มีใครล่วงรู้ได้เพราะคนเราจะเห็นคุณค่าของบางอย่างในตอนที่เสียมันไปเท่านั้นและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้สรุปคือไซเขาเป็นพนักงานล้างรูปที่แอบติดตามครอบครัวยอกินอยู่ตลอดจนวันหนึ่งที่ไซรู้ว่าสามีของนีน่าแอบนอกใจเขาเลยเลือกที่จะบอกความจริงกับเธอและทำให้เรื่องราวบานปลายจนมีจุดจบอย่างที่ทุกคนเห็นหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 6.8 คะแนนและเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 82% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ